นี่เป็นหกโมงเช้านะ เมื่อกี้แค่กดเปิดเฉยๆ ไอ้เหี้ยแม่งคนเยอะสัตว์มึงมาทำอะไรกันเนี่ย อ่า หนึ่งหมื่นดอง มาแปดปีกว่าแล้วมั้ง อืม How much for one?
Ngang nhau rẻ hơn hàng riêu. Kiểu là nó sẽ một một.
ตั้งวงแล้วก็แบบ เออ กินมะพร้าว หนึ่งลูกเนี่ยนั่งกันขาวมาจากจีน ผิวนี่ใส อันนี้จริงไม่จริง ทุกคน บอกงี้ครับว่า นี่เป็นหกโมงเช้า ที่บีช ดูดิ หกโมงเช้าของเขา ไอ้เหี้ยแม่งคนเยอะสัตว์มึงมาทำอะไรกันเนี่ย หกโมงเช้า คือผมกะว่าจะมาบินโดรนแบบเออแบบ คือมันไม่ใช่ประเทศตัวเองใช่ไหม เราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยเวลาที่เราจะต้องบินอ่ะ มันกี่โมง แล้วมึงมาทำอะไรกันนะ ตอนหกโมงเช้าอ่ะ เฮ้ย คือ what อะไร มึงมาทำอะไรกัน เออ มึงมาทำเหี้ยอะไรกัน แต่มาเลย
Wow.
มึงดูดิ เฮ้ย อะไรอ่ะ เขามาทำอะไรของเขาเนี่ย กูจะบินโดรน กูจะบินโดรน โอ้ตายโหงแล้ว หกโมงเช้าทุกคน หกโมงเช้าเต็มหาดเลยมึงดูดิ หกโมงเช้ามึงมาทำอะไรเหี้ยอะไรกันครับ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ ตอนนี้ไมค์เสียนะ เสียงน่าจะไม่ดี ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบีชดานัง เอ่อ บีชชื่อไมกิหมีอะไรสักอย่างเนี่ย อ๋อ ไม่รู้ว่า ตอนนี้หกโมงเช้าแล้วทุกคน หกโมงสิบนาที แต่คนเต็มหาดเลย ดูดิ คือผมเนี่ยจะมาบินโดรนสักหน่อยกะว่าเออ มาเที่ยวนี้อย่างน้อยให้ แหมมีภาพมุมสวยๆสักหน่อย แล้วก็อีกอย่างมันไม่ใช่ประเทศเราไง มันก็เลยแบบ เออ บินยากหน่อยใช่ปะ ไอ้เหี้ย ผมมาตอนเช้าหกโมงอุตส่าห์รีบตื่น คือที่เนี่ยคือหกโมงนี่คือแบบมันสว่างเลยใช่ปะ เออ คือถ้าเป็นป่าตองนี่คือคงไม่มีใครอะครับผมเพื่อนๆ แต่โอ้โหดูดิ เต็มหาดเลย ล่อซะเต็มหาดเลย เออแล้วจะบินยังไงอะเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เต็มหาดเล่นๆนะเต็มหาดจริงๆเสียเที่ยวอีก กลับอีก ไม่ตายอ่ะทำอะไรกันเนี่ย นี่ก็เป็นเช้าวันที่สิบน่าจะได้ สิบหรือสิบเอ็ดไม่รู้ เออ ดูดิ โอ้ ทำอะไรกันเนี่ย ไม่นอนเหรอ คือมันนอนดึกแล้วนะ คือเมื่อคืนเนี่ยคือโอ้โหตอนกลับไปเนี่ยคือห้าทุ่มแล้วมันยังนั่งกินข้าวกันอยู่เลยอ่ะ โอ้ เชื่อเลย เป็นเช้ามากๆเลยนะแล้วก็ จริงๆเนี่ยผม คืออยากจะ มาเก็บภาพโดรน แต่ว่าน่าจะเก็บไม่ได้เมื่อกี้พอเปิดขึ้นมาปุ๊บมันบอกเลยว่า โดรนอยู่ในเขต การเตือนสูงสุด แล้วผมก็จริงๆมัน มันบินได้แหละแต่ว่าผมไม่อยากเสี่ยงอยู่ต่างประเทศด้วยแล้วก็เออ เอามาเกอร์เลย เสียดายมาก ไม่เป็นไรก็ถือว่าสนุกสนุกแล้วกันเนาะ อืม คือที่บานาฮิลอยากจะบินก็ไม่ได้บินฝนตก มาที่นี่ก็ไม่ได้บินอีก เออแอบเสียดาย อยากรู้มากว่าเวลา อืมหลายๆคนไปเที่ยวแล้วมีภาพโดรนกลับมา จะต้องทำการขอกระทรวงกลาโหมของประเทศนั้นๆหรือเปล่าเพราะว่า เออผมไปอ่านกฎหมายมาเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องขอกระทรวงกลาโหมซึ่ง มันไม่ง่ายอ่ะเออแล้วมันต้องทำก่อนสิบห้าวันแล้วก็เป็นคน ที่เวลาตัดสินใจทำอะไรอ่ะคือแบบทำเลยเหมือนมาจะมาเนี้ยก็ตัดสินใจสี่วัน ก็กลับไปอาบน้ำนอนต่อ เอออาจจะไปนั่งกินกาแฟโอ้อ๋อว่าผมว่ามันมีฮอบินอยู่อะเมื่อกี้ เฮ้ยรู้ว่ามาจับผมวะ เออ คือด้วย เอ่อ ระบบการปกครองของที่นี่เป็นระบบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยกังวลว่าเฮ้ยเวลาทำอะไรในในในประเทศเขาเนี่ยคือค่อนข้างที่จะแบบ เออ อันตราย ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า เอาชีวิตไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะ บินกันวุ่นเลยเว้ย เออ บินกันเพียบเลย เออ ดูดิ อีกลำหนึ่งก็มาอีกแล้ว เอ้ย ผมยังไม่ได้บินนะ เมื่อกี้แค่กดเปิดเฉยๆ หรือว่าสัญญาณมันส่งไปวะ ไม่หรอกมั้ง อะไรมันจะเร็วขนาดนั้นนะ คือเมื่อกี้ผมได้คำตอบแล้วเนาะ คนที่ เออมาที่นี่หนึ่งก็คือเขามา summer กัน เออ เพราะว่าเหมือนกับเป็นช่วง น่าจะเป็นช่วง holiday ของเขาแล้วมั้ง เออสองก็คือคนเขาก็มาออกกำลังกายกันตอนเช้าที่หน้าชายหาด แต่แปลกมาก ตื่นเช้ามากคนที่นี่ เฮ้ย เห็นป่าวว่าตึกมันอยู่ใกล้ชายหาดมาก เออ ไม่มีกฎหมายควบคุม หรือว่าอนุรักษ์อะไรเลย
Long á.
กับเกอร์ Hello. Uh, this one how much per month?
One month.
One month.
Five five hundred fifty
Five hundred fifty.
thousand.
Fifty thousand. Ah, and open from what time?
Uh, five five a m. Uh, eight eight a m. Ah, eight p m.
Eight p m. Okay.
Eight p m. Yes.
Uh, five hundred fifty.
Yes.
Okay. Yeah. I will come to see. Bye. ห้าแสนห้าค่ายิมของเขา เท่าไหร่วะ ค่าแสนห้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเปิดดูก่อน ยิมรายเดือน ที่นี่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท เฮ้ย ไม่ใช่ดิ หกร้อยแปดสิบหกบาท ไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมคนมาอยู่เวียดนามกัน เดี๋ยวไปหากาแฟกินกันเช้าๆ หกสี่สิบ ท้องผมทำงานดีแน่นอน ช่วงหกโมงแบบนี้ วันนี้ โอ้ นี่เราอยู่นี่มาหลายวันแล้วนะ เออ คืออยากได้อย่างหนึ่งอะ ผมมีอย่างหนึ่งที่แบบอยากได้เสื้อแขนยาวของเขาที่ปิดมาจนถึงเนี้ย จมูกอะ เพราะว่าคนเวียดนามนี่คือเขาแบบใส่เสื้อยาวเนาะ เออ ก็เลยรู้สึกว่า เออ ดีอยู่นะ อยากได้ก่อนกลับ เออ
Má con nay ra đây mua nữa. Mua gì nữa? Mua cháo gì nữa? À, mua mua ghẹ mua gì má cũng đang chào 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 lúc cho cho chị mua gì? Là nó cứ đậu đậu chỗ cái xăng tem chỗ bằng chỗ đó. Ngay chỗ Nguyễn Thắng đâu luôn. Ờ, ăn gì đó bụng rồi ăn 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 mình ướt.
เหมือนวันนี้จะเป็นวันศุกร์ที่เขาให้ใส่ชุดประจำชาตินะ เออ เห็นหลายคนที่ขับรถผ่านกันก็คือ นางงามอะไรสักอย่างอะใส่ชุดประจำชาติ เออ Hello. How much for one? Hello? How much for one? How much? Lotto. How much for one? อันนี้เป็นลอตเตอรี่ของ เอ่อ เวียดนามเนาะ No no I just ask how much. อ่า หนึ่งหมื่นดอง ใบละประมาณ เอ่อ ใบละประมาณสิบสองบาทเหรอ ถูกมาก ลอตเตอรี่ที่เวียดนาม สิบสอง บาทต่อใบ กูซื้อได้ทั้งปึ้งเลย Thank you. อันนี้ก็มีขาย Hello. ลอตเตอรี่เขามีขายตามถนนแบบนี้เลย เออ สิบสอง บาทต่อใบ ถูกมากครับทุกคน เคยได้ยินไหมครับที่เขาบอกว่าสาวเวียดนามเนี่ยสวย ผมเคยได้ยิน เขาบอกว่าสาวเวียดนามเนี่ยมีความผสมผสานกับ เขาเรียกว่ามีจะมีความเป็นได้ความขาวมาจากจีน ผิวนี่ใส อันนี้จริงไม่จริง เอ่อ เดี๋ยวเราพาไปดู